นาริตาเตรียมตัวขึ้นเวทีวันนี้จ้ากำลังแต่งหน้าสวยๆจ้า อันหนึ่งสองสามแชะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย
โอ้ยยิ้มหวานไงคะ
พ่อระบายาง
ตอนนี้กำลังแต่งหน้าท่าสวยอยู่
ห้าแล้ว
มาขึ้นเวทีน้ำพอน้ำแม่มือนี้อยู่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
อ่ะแม่ อ่ะแม่แต่ง
นี่
ตอนนี้อยู่หลังเวทีนะครับผมอยู่บนรถบัสพี่น้องอยู่เทิงรถบัสตอนนี้ก็ข้างล่างกำลังแต่งตัวกันพี่น้อง แม่ยุ้ย
สวัสดีค่ะ
แม่นาริตานาริตาจังแสงทองฟินแลนด์ผู้น่ายิ้มเพื่อ อาทามือท้ายพระป้าหน่อยให้อีซี่อาจจะอีซี่เลย โอเค โน่นี่ โน่นี่ มอย
ใครสวยยกมือขึ้น
มอย
มอย
มอยยัง
ยกมือขึ้น
อ่ะมอยยังอ่ะมอย
อ่ะมอยมอยสวัสดีมอย
มอย
บอกคือมวย
ฟังออกบอกเต็ม
ใครสวยยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นเอ๊
<laughs>
ไหนใครจะขึ้นไปร้องเพลงยกมือขึ้น
เออ
นี่
ผู้ใดขี่ห้ายกมือขึ้นแล้ว มายกเด้อ
มันยกเด้อ
ขี่ห้ายกมือขึ้นแล้ว เอา
พ่ออย่ามาหลอกล่อหนูตัวลูก
ผู้ใดขายังไงยกมือขึ้นแล้ว เออขายังไงขึ้นไปที่อันมืออยู่อันน้องพอกแม่อันถือจอยเอาดีไม่เห็นตาขาเพิ่น
อ่าโอเค
มาเลย
ฉันคือบากับเธอหรือยัง
จะเป็นลองลองลบลบ
เอาเสียงแมวเนาะ
ลองนี้เรียกสิทธิ์ให้เนาะ เยี่ยมตาลลองนี้เรียกสิทธิ์ประจับดิเพราะมันลองนี้เรียกสิทธิ์ ว้าคือสวยใช่ปะ เทนยังเทนกับป๊าป๊ายังเทนยัง เทนก่อนเทนก่อนเร็ว
เทนก่อนเทนก่อนเทนก่อน
ไอ้ ไอ้
อยู่น้ำพอไปลูกไป
เอามือขึ้นไปของเทนน้ำพ่อไปบ่มือไปของเทนน้ำพ่อบ่
เอาเกิดมาตั้งเดี๋ยวนะ โอ้ยจะเป็นหลักสวยหลักงาม ไปหาพ่อไปลูกไป ไปกับพ่อเด้อไปพ่อไป ไปทาหน้าให้พ่อไป
มา
มันคิดหอดแม่มัน
กับพ่อกับมาอุ้มเอา
เดี๋ยว
อ่ะนาเอนาเอนาเอเรียกแล้วนาเอเรียกแล้วป่ะ นาเอนาเอทำอะไร
มันรู้จักอยู่ว่าเอกอยู่ไสอ่ะยืนอยู่นี่ลูก
อ๋อนี่ไงเอายืนยืนยืนดูดูนาเอเรียกเรียกนาเอหน่อย
ยืนเด้ อ โอ้ ไปแต่งหน้าให้ใครนะ ไปแต่งหน้าให้กระจกเหรอคะ
โจ
จก จก
น้ำเป็นเบิร์ด
นาริตาอยู่ในนาริตาอยู่ใน
จุ๊บผากแม่ยัง จุ๊บผากแม่ยังจุ๊บผากแม่ด้วย
อยู่นี่ อยู่นี่
จุ๊บแก้มแม่ยังจุ๊บแก้มแม่ยัง
เออ คำแม่นเฮ็ดถึงที่ใดคือจะดีนอนจ้าจ้านี่ฮะ
นาตะจุ๊บแก้มแม่ด้วย
แม่ให้หนูจุ๊บตลอดเลยไม่หนูไม่อยากจุ๊บเมคอัพแม่
จุ๊บเมาด้วยจุ๊บเมาด้วยจุ๊บเมาด้วย ตาบาตานั่นเบิ่งไม่เย็บปออยากได้เครื่องสำอางอีกแล้ว
เออ เอาอะไรคะ
เอาพอไหม
ปอ
ไปหาพ่อไป ไปดู